การสำรวจถ้ำอยู่ดีๆไปโผล่ใน Backroom เฉยเลย วันนี้เรามาอยู่กันใน map ของ Cave Diving Experience เป็น map ที่ให้เราสำรวจคลานไปตามช่องของถ้ำโดยจะมีระดับความยากก็คือ ง่ายปานกลาง ยาก และก็สุดขีด อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีโคมไฟ มีตัวเอ็กซเรย์และตัวสัญญาณขอความช่วยเหลือสำหรับการส่งสัญญาณเมื่อติด มาเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมได้เลือกเส้นทางที่ยากที่สุด โดยมากับเพื่อนร่วมทางสองคนที่ดูเหมือนว่าเอ่อจะไหวไหมนะ ผมคลานจนไปถึงทางตัน ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนสองคนนั้น ก็เข้ามา สวนทางวิ่งผมออกไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยหลอกไป เหยียบโอ๊ย จะเข้ามาทำไมมาทางตัน เอ้าเอ้าเป็นไรเนี่ย เอ้า ผมใช้เวลาในการหลุดพ้นจากเพื่อนตรงนั้นสักพัก จนกระทั่งได้ตกลงมาสู่เอ่อห้องที่ไม่รู้ว่ามันมาตรงนี้ได้ยังไง จากนั้นก็ผมก็คลานไปตามทางตรง ซึ่งก็ไปเจอกับสัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปทางขวา ผมคลานตามลูกศรไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับทางตัน ซึ่งมันก็มีทางเข้าให้ และเมื่อผมกดเข้ามาก็ได้เข้ามาอยู่ในห้อง Backroom ซึ่งบรรยากาศมันแตกต่างจากอยู่ในถ้ำมาก ผมกดสแกนก็ไม่เจอใครอยู่รอบๆตัว กดขอความช่วยเหลือไปก็คงไม่มีใครมาเห็น ทางเดียวที่ทำได้ตอนนี้ก็คือการเดินสำรวจ ซึ่งเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ผมก็พบกับเจ้า เอ่อ อ่า ผมเผลอเหยียบไอ้แท่นนั้นไป ตอนนี้ผมกลายเป็นแบคทีเรียในห้อง Backroom ซะแล้ว ผมเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับประตูทางออก ซึ่ง เอ่อ ผมไม่สามารถกดเปิดประตูได้ ออกไปไม่ได้ แย่ละ จะต้องติดอยู่ในห้องนี้อีกยาวเลยแหละ แต่ไม่เป็นไร ผมจะรอว่าจะมีใครหลงมาที่นี่อีกไหม <laughs>